หน่วย ต้นไม้ในโรงเรียน
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เด็กๆก็มาพบกับคุณครูแพรอีกแล้วนะคะ เด็กๆสังเกตเห็นไหมคะ ตอนนี้คุณครูแพรยืนอยู่ที่ไหนเอ่ย มีต้นไม้เต็มไปหมดเลยค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ คุณครูแพรจะพาเด็กๆมาเรียนรู้ในหน่วยต้นไม้ในโรงเรียนค่ะ แล้ววันนี้นะคะ คุณครูแพรก็จะมาสอนเด็กๆในเรื่องส่วนประกอบของต้นไม้ค่ะ เด็กๆคะ เด็กๆทราบไหมคะว่าส่วนประกอบของต้นไม้เนี่ยมีอะไรบ้าง ถ้าเด็กๆทราบช่วยกันตอบเสียงดังๆให้คุณครูแพรได้ยินได้ไหมคะ เก่งมากๆเลยค่ะ คำตอบของเด็กๆจะถูกต้องทั้งหมดหรือเปล่านะ เดี๋ยวเรามาทบทวนส่วนประกอบของต้นไม้ไปพร้อมๆกันนะคะ เด็กๆดูนะคะ ต้นไม้ที่คุณครูแพรยืนอยู่ด้านข้าง เดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบของต้นไม้พร้อมๆกันนะคะ เริ่มจากส่วนที่อยู่ด้านล่างสุดเลยค่ะ ลึกลงไปในดินค่ะ เขาเรียกว่า ราก เด็กๆพูดตามค่ะ ราก รากนะคะ เขาจะอยู่ข้างล่างสุดค่ะ ลึกลงไปในดินเลยนะคะ เด็กๆ เขาช่วยในการยึดต้นไม้ค่ะเด็กๆ แล้วก็มีหน้าที่ในการที่จะดูดน้ำ ดูดธาตุอาหาร ส่งขึ้นไปยันลำต้นเลยนะคะ เด็กๆ ต่อไปนะคะก็คือลำต้น ลำต้น เด็กๆพูดตามคุณครูนะคะ ลำต้น ลำต้นนะคะ มีหน้าที่ในการที่จะรำเลียงอาหารนะคะ แล้วก็ช่วยในการชูกิ่งก้านนะคะ ให้พืชได้รับแสงแดดอย่างทั่วถึงนั่นเอง ต่อไปค่ะ เขาคล้ายๆกับลำต้น แต่ว่าเล็กกว่า เรียกว่ากิ่งค่ะ เด็กๆเห็นไหมเอ่ย กิ่งนะคะ เป็นส่วนประกอบที่งอกมาจากลำต้นค่ะ เขามีหน้าที่ในการชูก้านใบของต้นไม้นะคะ ให้ต้นไม้ให้ใบไม้นะคะ ได้รับอากาศอย่างทั่วถึงนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะก็คือใบไม้ เด็กๆเห็นไหมคะ เขียวขจีอยู่เต็มต้นไม้เลย ใบไม้นะคะ มีหน้าที่ในการที่จะสังเคราะห์แสงนะคะ สร้างอาหารให้กับต้นไม้ แล้วก็มีหน้าที่ที่จะคายน้ำ แล้วก็ช่วยในการหายใจได้ด้วยนะคะ เขามีหน้าที่ในการที่จะช่วยต้นไม้หายใจ ในเวลากลางคืนนะคะ เขาก็จะดูดก๊าซออกซิเจนเข้าไปให้กับต้นไม้ แล้วก็คายก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมานั่นเองค่ะ และต่อไปค่ะก็คือ ดอกสวยไหมคะเด็กๆดอกไม้เนี่ยสวยมากๆเลยนะคะ เขามีหน้าที่ในการสืบพันธุ์ให้กับต้นไม้ค่ะ เพื่อให้ต้นไม้เนี่ยขยายพันธุ์เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนั่นเอง และต่อไปค่ะก็คือผล ผลของต้นไม้นะคะ นอกจากจะให้เด็กๆรับประทานได้แล้ว เช่นผลของอะไรบ้างเอ่ย อย่างเช่น ผลของมะม่วงนะคะ ผลของส้มนะคะ ผลเนี่ยเป็นส่วนที่มีความสำคัญมากๆเลยค่ะของต้นไม้เด็กๆ เพราะว่าด้านในของผลนะคะ ก็จะมีเมล็ดเล็กๆนะคะ ที่ซ่อนอยู่ และเมล็ดนี้แหละค่ะ ที่จะช่วยให้ต้นไม้เนี่ยสามารถที่จะขยายพันธุ์ได้นั่นเองค่ะเด็กๆ เป็นยังไงบ้างคะ เด็กๆก็ได้รู้จักส่วนประกอบของต้นไม้ไปจนครบแล้ว งั้นเดี๋ยวเรามาทบทวนกันอีกหนึ่งครั้งนะคะ ราก ลำต้น กิ่ง ใบ ดอก ผล เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ และวันนี้นะคะ เวลาของคุณครูแพรก็หมดลงแล้วค่ะ คุณครูแพรต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ